มาดูกิจกรรมครบรอบ 101 ปีโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีครับแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานเปิดงานเฉลิมขวัญสตรี 101 ปี สรัสวดีกำจร ในโอกาสที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีก่อตั้งมาครบรอบ 101 ปีครับ ที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจังหวัดพิษณุโลกพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานเปิดงานเฉลิมขวัญสตรี 101 ปี สรัสวดีกำจร ในโอกาสที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีก่อตั้งมาครบรอบ 101 ปี และสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรีก่อตั้งมาครบ 63 ปี สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู และโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี จึงได้จัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 101 ปีนี้ขึ้นครับ ซึ่งนอกจากจะให้บรรดาศิษย์เก่าผู้ปกครองนักเรียนและครูได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์เชื่อมสัมพันธไมตรีกันต่อกันแล้วนะครับ ก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการความก้าวหน้าของโรงเรียนอีกด้วยครับ
โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 3 ยังได้มอบรางวัลเพชรสรัสวดี ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษาและสังคมให้แก่นางประสบศรีเตมียบุตร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าเฉลิมขวัญสตรี และมอบโล่ศิษย์เก่าดีเด่นประเภทผู้บำเพ็ญประโยชน์ทางการศึกษาและสังคม และผู้ประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพ ซึ่งศิษย์เก่าแต่ละรุ่นเป็นผู้คัดเลือกรวมจำนวนทั้งสิ้น 61 คน อาทินางจันยาอัมฮิรัน อดีต รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ และที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ รุ่นพญาสัตบรรณ ชส 22 และชส 24 ศิษย์เก่าดีเด่นประเภทผู้ประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพ พันเอกหญิงสุชาดาแจ่มสุวรรณภริยาแม่ทัพภาคที่ 3 รุ่นฉลองรัฐศิษย์เก่าดีเด่นประเภทผู้บำเพ็ญประโยชน์ทางการศึกษาและสังคมนั่นเองครับ